ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ไทยสะเทือนเอเชีย AFC เปิดโฉม สาม แข้งติด ท็อปที่สุดของเอเชีย เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในนัดแรกนะโดยการที่การแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ล่าสุดนั้นสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC เปิดโฉม สาม แข้งติดท็อปดาวซัลโวหลังจบนัดแรกนะฮะรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยทางด้านของศุภชัยใจเด็ดกองหน้าจากประเทศไทยขึ้นรั้งท็อปดาวซัลโวเอเชียร่วมกับทางทาคุมิมินามิโนะแข้งสตาร์ระดับโลกทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็มัชบูดอันมาร์ดี้แข้งตัวเก่งทีมชาติจอร์แดนในครั้งนี้ โอ้โหเป็นว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะนักเตะไทยของจริงของแท้ผมบอกเลยว่างานนี้ยกให้สิบนิ้วโป้งได้เลยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอเชียเปิดสถิติสุดทึ่งกองหน้าไทยศุภชัยใจเด็ดเมื่ออยู่ในมือของอิชิและก็มาโน่ในครั้งนี้นะโดยมีคู่มือใช้ศุภชัยเต็มที่เมื่อควันหลงหลังเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิโชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่อัดเอาชนะคีร์กิสถานทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกไปถึง สองต่อศูนย์ จากการเหมาคนเดียว สอง ประตูของศุภชัยใจเด็ดกองหน้าจากทางด้านของบุรีรัมย์ล่าสุดนั้นโกสื่อยักษ์ใหญ่ระดับเอเชียเปิดสถิติสุดทึ่งกองหน้าไทยศุภชัยใจเด็ดเมื่ออยู่ในมือของ กุนซือชาวญี่ปุ่นมาสดาอิชิเทียบกับในยุคของมาโน่โปรกิงปรากฏว่าผลงานของศุภชัยใจเด็ดกับทีมชาติไทยในยุคของมาสดาอิชินั้นลงสนามไปทั้งสิ้นหนึ่งนัดยิงไปสองประตูส่วนผลงานของศุภชัยใจเด็ดกับทีมชาติไทยในยุคของมาโน่โปรกิงลงสนามไปสิบสองนัดยิงไปเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้เห็นกันเห็นเห็นนะฮะมันต่างกันจริงว่าใครนั้นมีคู่มือการใช้งานมากกว่ากันในขณะนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเอเชียทึ่งเลยนะเมื่อแฟนบอลเวียดนามหนึ่งเดียวถือธงไทยติดขอบสนามในเกมดวลอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกในขณะนี้โดยควันหลงจากเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิประเดิมนะฮะนัดแรกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์สร้างผลงานอย่างน่าทึ่งบนเวทีเอเชียคว่ำทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกอย่างคีร์กิสถานได้แบบอยู่หมัดซึ่งเกมดังกล่าวนั้นมีภาพสุดประทับใจเมื่อมีแฟนบอลเวียดนามรายหนึ่งสวมเสื้อทีมฟุตบอลเวียดนามแต่ในมือของเขานั้นถือธงทีมชาติไทยเข้าไปนั่งเชียร์ทีมชาติไทยติดขอบสนามอาดูรันบินนาเซอร์บินคาลิฟาสเตเดียมในขณะนี้ซึ่งเกมดังกล่าวทีมชาติไทยของทางมาซาอิชิเปิดเกมเอาชนะคีร์กิสถานไปถึง สองต่อศูนย์ ซึ่งนั่นเรียกเสียงชื่นชมจากแฟนบอลไทยและก็แฟนบอลเวียดนามได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าพี่แกไม่ธรรมดานะฮะนั่งอยู่แบบนี้ไอเราก็นึกว่าอะไรที่จริงแล้วคือเขานั้นตั้งใจจะมาเชียร์ทีมชาติไทยของเรานั่นเองครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ นัดแรกยากแล้วแต่เราก็ได้สามแต้ม มาซาอิชิปลื้มผลงานทีมชาติไทย ชมเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดคนนี้มันเด็ดจริงๆ โดยทางมาซาอิชิพอใจกับการเป็นพาทีมไทยนะฮะ เก็บสามแต้มตามเป้าหมาย เผยต้องใช้สูตรหานักเตะที่เคยร่วมงานกัน และก็เล่นด้วยกันมากที่สุดมาใช้ด้วยระยะเวลากระชั้นชิด ก่อนจะเตะเอเชียนคัพ ชมปอดศุภชัยใจเด็ดเป็นแข้งคนสำคัญที่ทีมขาดไม่ได้ซะแล้วหลังจากที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เอาชนะคีร์กิสถานไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในเกมนัดเปิดสนามศึกฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เมื่อวันอังคารที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ทัพช้างศึกทีมชาติไทยประเดิมเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จตามเป้าหมาย และก็เป็นชาติเดียวจากทางภูมิภาคอาเซียนที่เก็บชัยชนะได้ในเกมนัดเปิดสนามในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ล่าสุดนั้นมาสดาอิชิอิกุนซือใหญ่ของทีมออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนี้นะว่าเกมแรกเป็นเกมที่ยากครับ แต่ว่าเรานั้นสามารถเก็บ สาม แต้มได้ ก็ถือว่าน่าพอใจเป็นอย่างมากเลยนะ หลังจากเข้ามารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอน ก็พยายามจะเรียกนักเตะเป็นกลุ่มเป็นก้อน เคยเล่นด้วยกันให้ได้มากที่สุด และทำงานร่วมกันมาก่อน ซึ่งก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ทำให้เรานั้นเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้นั่นเองนะทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพครั้งนี้กว่าที่เราจะได้ถ่ายทอดสดค่อนข้างจะกระชั้นชิดเป็นอย่างมาก แต่เรานั้นได้ดูถ่ายทอดสดมากถึงสองช่อง น่าจะทำให้แฟนบอลดีใจกับทีมชาติไทยที่สามารถเก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้ โดยเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นยังกล่าวอีกนะว่าการที่ศุภชัยใจเด็ดเล่นร่วมกับเพื่อนเพื่อนคนอื่นๆในทีมได้ดีในวันนี้ ถือว่าเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ทำให้เรานั้นคว้าชัยในวันนี้ และสุดท้ายผมไม่ขอวิจารณ์ทีมคู่แข่งนะ แต่ผมดีใจที่เราชนะในวันนี้สำหรับต่อไปทีมชาติไทยทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก จะลงสนามพบกับทางโอมาน ทีมอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ที่สนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดช่อง พี พี ที วี เอช ดี หมายเลข สามสิบหก และก็ทาง T Sport เจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเร้าใจจริงๆ อิชิอิส่งบอลโดนใจ ช้างศึกคึกคักพร้อมวัดกับทุกทีมเลยนะ สามแต้มแรกของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอล AFC เอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เรียกได้เลยนะว่าสร้างความได้เปรียบในการที่จะลุ้นเข้ารอบทันที อย่างที่ทราบในกลุ่มนี้คีร์กิสถานคือทีมระดับที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดแล้ว ซึ่งทีมชาติซาอุดิอาระเบียทีมอันดับที่ ห้าสิบหก ของโลก ทีมชาติโอมานทีมอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลก ทีมชาติคีร์กิสถานทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลก และก็ทีมชาติไทยทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้ลูกทีมของทางมาสดาอิชิอิควรจะเก็บ สาม แต้มให้จงได้ เพื่อจะลุ้นเข้ารอบในอีก สอง เกมกับทีมยักษ์ใหญ่จากตะวันออกกลางที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้ว โดยแน่นอนว่าเราทำได้ชนะคีร์กิสถานไป สองต่อศูนย์ แบบที่เก็บคลีนชีทและนี่นับเป็นการประเดิมคว้าชัยตั้งแต่นัดแรกในศึกเอเชียนคัพหลังเข้าร่วมการแข่งขันมาถึง ห้าสิบสอง ปี เพราะก่อนหน้านี้เราเปิดหัวไม่ได้เลย หก ครั้งติดต่อกัน ปี หนึ่งเก้าสอง กาตาร์เสมอกับไทย หนึ่งต่อหนึ่ง ปี เก้าหก แพ้ซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ต่อห้า ปี สองพัน แพ้อิรัก ศูนย์ต่อสอง ปี สองพันสี่ แพ้อิหร่าน ศูนย์ต่อสาม ปี สองพันเจ็ด เสมออิรัก หนึ่งต่อหนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า แพ้อินเดียไป หนึ่งต่อสี่ โดยแต่นอกเหนือจาก สาม แต้มแรกคือรูปแบบการเล่นที่ทางอิชิอินั้นใส่เอาไว้ในทัพช้างศึกชุดนี้ เพราะเห็นว่ามีหลายตำแหน่งเลยก็ว่าได้ที่ถูกปรับเปลี่ยนจากทางยุคของมาโน่ถึงอย่างไรก็ตามเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกนั้นถือว่าสอบผ่านเอาเซนเตอร์คู่ที่เป็นนักรับอาชีพนักเตะทุกคนได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดกล้าเปลี่ยนเวรเทพพีรดลคุมแดนกลางในครั้งนี้ซึ่งอิชิอิใช้รูปแบบที่เรียบง่ายไม่คิดเยอะเมื่อมีเวลาเตรียมทีมไม่มากมายนักจึงใช้นักเตะที่เคยร่วมงานกันเกินครึ่งทีมลงไปเล่นแม้ว่าจะดูเบสิกหน่อยแต่คุณภาพถือว่าชัดเจนและก็ตอบโจทย์ในเกมนี้ได้จริงนะฮะโดยสถิติในการยิง สิบ ทั้งอ่า สิบสอง ครั้งคีร์กิสถาน สิบสาม ครั้งยิงเข้ากรอบไทย สี่ ครั้งคีร์กิสถาน สาม ครั้งครองบอลไทย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คีร์กิสถาน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลไทย สี่ร้อยสี่ ครั้งคีร์กิสถาน ห้าร้อยหก ครั้งความแม่นยำไทย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คีร์กิสถาน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เตะมุมไทย สาม ครั้งคีร์กิสถาน สอง ครั้ง จะเห็นได้เลยนะว่าตัวเลขสถิติเรานั้นเป็นรองเกือบทุกข้อนะฮะแต่กลับทำผลงานที่ฟ้องในสนามเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและก็ตัดสินกันที่ผลการแข่งขัน หนึ่งต่อหนึ่ง อ่า หนึ่ง นะฮะและก็เสาหนึ่งคันกับประตูอีกสองอย่างไรก็ตามเมื่อชนะด้วยทรงบอลที่เร้าใจแบบนี้ก็ขอสะใจกันหน่อยก็แล้วกันอีกอย่างเราเป็นทีมแรกของตัวแทนจากอาเซียนที่เก็บชัยชนะและก็เก็บคลีนชีทได้อีกด้วยเพราะทั้งเวียดนามอินโดและก็มาเลต่างก็ไม่รอดทั้งสิ้นซึ่งแน่นอนว่าชัยชนะเกมแรกเนี่ยสร้างความได้เปรียบเป็นอย่างมากแต่อย่าลืมอีกสองเกมต่อจากนี้จะไล่ระดับความแข็งแกร่งของทีมคู่แข่งโดยโอมานพบกับทางทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียมส่วนอีกนัดหนึ่งนะครับผมจะเป็นนัดสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียจะพบกับทางทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ณ สนาม Education City Stadium เรียกว่าดีใจให้สุดเหวี่ยงวันอาทิตย์นี้ไปลุยกันต่อได้เลยนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมทีมชาติไทยและตะโกนชื่อออกมาว่าเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันครับและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ